โคไนซี่ลงดินแล้วนะคะทุกคนนี่โคไนซี่ค่ะ ลงดินเมื่อวันที่สิบสอง อ๋อลงดินเมื่อวันที่สิบ สิบเอ็ดค่ะทุกคนสิบเอ็ดเดือนเก้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมาดูกันว่าโคไนซี่ของเราจะโต ได้เยอะเพียงใดนะคะทุกคนถ้าเขาเอาลงดินแล้วก็ซีเจริญเติบโตได้ดีนะพี่น้องเนาะอันนี้คือขุดหลุมห้าสิบคูณห้าสิบเนาะค่ะพี่น้องจ๋าลองก้นหลุมด้วยใบ ไม้แห้งนะคะทุกคนอันนี้พี่รัฐเอาสูตรมาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะทุกคนด้านเพื่อนเฮ็ดมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋าแล้วพี่รัฐก็ซื้อพันธุ์มาจากท่านนะคะทุกคนนี่ก็มั่นใจนะคะทุกคนเป็นเนื้อเยื่อนะคะทุกคนเนี่ยนี่ซ้ำนี่เลยค่ะพี่น้องจ๋าลงดินแล้วเรียบร้อยนะคะโคไนซี่ของพี่รัฐนะคะทุกคนอ่าผลก็จะออกเป็นสีแดงนะคะทุกคนเป็นสีแดงนะคะสวยงามมากกินได้ทั้งผลดิบนะคะพี่น้องจ๋าส่วนมากที่กินผลดิบนะคะพี่น้องผลดิบผลสุกค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย กินได้เลยอ้าวพี่ใหม่ออกสิ พี่ใหม่ออก ไม่ได้ถ่ายรูปหนู โอ้โหโคไนซี่อย่างคือมาอยู่แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋านี่โคไนซี่นะคะอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวพี่รัฐจะพาไปดูพี่รัฐสั่งมาอ่าสามต้นนะคะพี่น้องโคไนซี่หนึ่งต้นแล้วก็บาฮีสองต้นนะคะพี่น้องจะกินผลกินผลดิบนะคะทุกคนเนี่ยพี่รัฐเอามาลงวันนี้วันที่ สิบเอ็ดนะคะเดือนเก้านะคะทุกคนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดเด้อพี่น้องมาดูอีกสองสามต้นที่พี่รัฐเอามากับบาฮีคือกันค่ะพี่น้องจ๋าก่อนหน้านี้นะคะทุกคนแล้วส่วนต้นใหญ่ๆนี่เป็นต้นตัวผู้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเป็นต้นตัวผู้นะคะทุกคนตัวผู้นี้พี่รัฐปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเมื่อก่อนก็จะมีต้นตัวเมียเหมือนกันที่เพาะจากเมล็ดนะพี่น้องเนาะมันฝาดค่ะพี่น้องมันติดฝาดมากพี่รัฐก็เลยปั้มออกให้เหลือตัวผู้อยู่ต้นเดียวนะคะพี่น้องจ๋านี่คือตัวผู้ที่เอาไว้ทำพันธุ์นะคะพี่น้องทำพันธุ์เพราะอะไรพี่รัฐจะเอาไว้เกสรตัวผู้เนาะคะพี่น้องจ๋าอันนี้คืออีกต้นหนึ่งอันนี้ได้มาฟรีนะคะเพาะเนื้อเยื่อจากท่านเหมือนกันนะคะนี่จากลูกพี่คนหล่อนะคะจาก โอ้ยนิสัยดีค่ะลูกพี่พี่รัฐเราก็ใจดีมากๆเลยนะคะนี่จากคุณอานัทนะคะทุกคนนี่พี่รัฐได้มาเนาะคะพี่น้องจ๋าได้มาสองต้นเด้อพี่น้องมันนี่อีกต้นหนึ่งอ่างัวน้อยกินเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าบ่เหลือเด้อค่ะพี่น้องจ๋านี่คืออ่าเอามาได้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย ขึ้นค้นแล้วค่ะพี่น้องจ๋าน่าจะได้ได้กินเร็วๆนี้แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าได้คำแนะนำจากเพื่อนว่าให้ใส่สูตรสิบหก สิบหกพอนะคะพี่น้องจ๋าสูตรเสมออ่าบ่เป็นหยัง เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า ไอ้ไอ้คนนี้มันก็จะตามพี่รัฐประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ นี่ตัวนี้ก็สวยค่ะพี่น้องจ๋าบาฮีเหมือนกันนะคะ ทุกคนแล้วก็ไอ้ที่เอามาลงสองต้นนี้ก็คือบาฮีค่ะพี่น้องพี่รักอาจจะเอามาลงนะพี่น้องจ๋านี่ นี่ได้มาสามต้นนะคะ กินผลดิบเหมือนกันนะพี่น้องสวยงามมากๆเลยเพราะเพิ่นลงดินแล้วเพิ่นสวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า สวยมากๆเลยทุกคน แต่ว่าเอียงเอียงว่ะ จะดัดไหมเนี่ย เอียงไปฝั่งนู้นนะเนี่ย นี่โอเคเดี๋ยวพี่รันมาปรับให้เพื่อนเนาะให้เพื่อนเอียงมาทั้งบ้านเขาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเขตแดนเนาะค่ะพี่น้องห่างจากรั้วประมาณเมตร กว่าๆนะพี่น้องเนาะพี่รัตเอาไว้ นี่บาฮีอีกต้นหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ เอาขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ เป็นความทรงจำที่พี่รัตเอามาลงนะพี่น้องเนาะดูว่าเธอจะเอ่อโตแค่ไหนเนาะเอาพี่รัตไปขอไปหดน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ